นี่นะทำไมทำไมข้างนอกเข้าข้างใน
อ่า
เพราะว่ามันอยู่เหนือไม่มีอะไรไปห่อหุ้มมัน ก็เลยมันกินตัวมันผุจากข้างข้างนอกเข้าข้างใน แต่นู้นน่ะก็คือปูนปูนอ่ะมันห่อไปห่อหุ้ม ด้านบนก็เป็นกระเบื้อง ด้านล่างก็เป็นปูน ด้านซ้ายก็เป็นปูน ทีนี้มันอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวที่ว่าไม่ใช่ปูน
อ่า อ๋อก็คือมันมีความชื้นสามด้านที่ถ่ายเข้าไม้ด้วยไอ้ตัวที่ผุหนัก
นี่ก็นั่นแหละก็เพราะว่าเนี่ยมันจะกินข้างในไงพอเข้าไปแล้วน้ำออกยากไง
มันก็จะผุจากข้างในมองไม่เห็นด้วย
ในช่วง จากข้างในมองไม่เห็น
คราวนี้กว่าจะเห็นก็คือ
ก็คือดูข้างนอกเนี่ยมันดูเหมือนไม้ปกติ
ไอ้นี่คือผุจากนอกก็เห็นเป็นรอยอย่างนี้นะ
ใช่
มันก็ซ่อมทันอะไรทัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นข้างนอกมันไม่ใช่ปูน
ไอ้นี่อายุอายุไม้คือได้ถ้าผุก็ผุจากข้างนอก
ไม่ใช่ก็
หรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับอายุไม้ไอเนี่ยพอฝนมันสาดลงไปใช่ไหมมันมันจะโดนฝนความชื้นอะมากกว่า
อ๋อแต่ว่าไอ้ตัวนั้นคือความชื้นที่ปล่อยจากปูน
อันนี้อันนี้ความความความชื้นที่ที่มันเข้าอยู่ข้างในแล้วก็มันจะกลายเป็นเหมือนกับฟองน้ำอะ
อ่า
ไอ้ข้างนอกมันแห้งก่อนไง
ใช่
มันก็เลยดูว่าเออเฮ้ยไม่ผุเท่าไหร่เว้ย แต่จริงๆแล้วมันก็ผุแหละ แต่ข้างในนู่นนะเต็มที่แล้ว